นิยายเรื่องกลวิธีการเอาตัวรอดฉบับคนไม่เอาไหน เขียนโดยหวงตี้นี่ พากย์โดยอี้สี้เปี้ยว วาดปกโดยหนูรักเขาเรารักกัน สำนักพิมพ์คริสมยัน1638 เผยแพร่อีบุ๊กเมื่อกันยายน 2567 จัดรูปเล่มและพิสูจน์อักษรโดยวาวอนอักษร คำเตือน นิยายเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นจากจินตนาการเท่านั้น ไม่ได้อิงหลักการใด สถานที่และตัวละครล้วนถูกสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้น นิยายเรื่องกลวิธีการเอาตัวรอดฉบับคนไม่เอาไหน สงวนสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือนำส่วนหนึ่งส่วนใดของนิยาย ไปเผยแพร่หรือกระทำการใดๆ ก่อนได้รับการอนุญาตจากผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เว้นแต่ได้รับการอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรจากเจ้าของผลงาน หากฝ่าฝืนจะดำเนินการทางกฎหมายต่อผู้กระทำการละเมิดอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีข้อยกเว้น หากผิดพลาดประการใดโปรดชี้แนะด้วยคำสุภาพ เนื่องจากนักเขียนใจบาง ขอให้สนุกกับโลกจินตนาการของหวงตี้คนงามณบัดนี้ คำโปรย เมื่อพนักงานออฟฟิศลำดับบ๊วยต้องทะลุมิติมาอยู่ในร่างของผู้ทรงอำนาจที่ถูกตราหน้าว่าไม่เอาไหน หยวนจื่ออี้จำเป็นต้องแก้ไขทุกคำสบประมาทด้วยการพลิกทุกวิกฤตให้เป็นโอกาส และใช้ทักษะที่ติดตัวมาให้คุ้มค่า บทนำ บุคคลที่สูญหาย จีนแผ่นดินใหญ่ ปี 2024 มหานครปักกิ่ง เสียงฝีเท้าของผู้คนกำลังเดินเบียดเสียดพลุกพล่าน ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบจนเคยชิน ท่ามกลางวิถีชีวิตที่หลากหลาย ภายใต้โลกโลกาภิวัตน์ ไม่มีใครสนใจการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของเขา หรือจะเป็นเพราะว่าเขาคนนี้เป็นแค่พนักงานออฟฟิศลำดับบ๊วยที่ไม่ได้มีบทบาททางสังคมสักเท่าไหร่ ป้ายติดประกาศบุคคลสูญหาย หยวนจืออี้ ชายจีนวัย 25 ปี สูง 183 เซนติเมตร พบเบาะแส โปรดติดต่อสำนักงานตำรวจท้องถิ่น ภาพถ่ายหน้าตรงที่โดดเด่นไม่ได้ช่วยดึงดูดความสนใจหรือสะดุดตาใคร ต่อให้ป้ายติดประกาศของหยวนจืออี้จะติดว่อนจนทั่วเมือง กลุ่มตำรวจท้องถิ่นก็ยังไร้วี่แววของเขา น้อยคนนักที่จะใส่ใจเรื่องการหายตัวไปของเขา เว้นเสียแต่กับตัวหยวนจืออี้เองที่เพิ่งรู้ความจริงบางประการ เสียงลมหายใจติดขัดเป็นช่วงๆปนกับเสียงสำลักน้ำอย่างรุนแรง ยามนี้ใบหูอ่อนของชายหนุ่มเจ้าของฉายา คุณชายหน้าหยกกำลังสะท้านสะเทือนเพราะได้ยินเสียงเรียกของใครคนหนึ่ง คุณชายฝืนทีเถิดขอรับ หากคุณชายไม่ฝืนข้าน้อยต้องถูกตัดหัวแน่ๆ ชายเจ้าของเสียงกำลังประสานมือทาบเข้าที่หน้าอกของผู้ประสบภัย ต่อด้วยออกแรงกดอย่างกระเสือกกระสนลนลาน ทันทีที่ได้ยินเสียงหายใจเฮือกใหญ่ และสัมผัสได้ถึงชีพจรชีวิตที่ไหลเวียนกลับมา บริวารผู้นี้ก็เริ่มกลับมาหายใจได้ทั่วท้องอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้น ชายร่างเพรียวที่เพิ่งผ่านความเป็นความตายมาประมาทขมวดคิ้วมุ่นเมื่อเห็นใครอีกคนกำลังนั่งจ้องหน้าตนอย่างอึดอัดใจ สถานการณ์ตรงหน้านี้ชวนให้เจ้าตัวมึนงงอย่างบอกไม่ถูก คุณชาย คุณชายไม่น่าทำเช่นนี้เลย อย่างไรท่านเจ้าแคว้นก็หวังดีกับคุณชายนะครับ ชายหนุ่มเจ้าของเสียงคล้ายกำลังต่อว่าทั้งที่เจ้าตัวยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าตนเองทำอะไรผิดไป เดี๋ยวก่อนนะ เรียกใครว่าคุณชายงั้นเหรอ เจ้าตัวงงเป็นไก่ตาแตก จู่ๆก็มีคนมาใช้คำพูดประหลาดๆอยู่ตรงหน้า เรื่องอะไรจะไม่ตกใจเล่า เฮ้ยถ้าว่าคุณชายคงเสียสติไปแล้ว หากไม่ได้เสียสติก็อย่าล้อเล่นเลยขอรับ ชายผู้นั้นตอบเสียงห้วน พร้อมกระเถิบเข้าใกล้ เพื่อใช้หลังมือทาบเข้าที่หน้าผากของคนที่ถูกเรียกว่าคุณชาย ทันทีที่ฝ่ามืออุ่นทาบเข้าที่ลานหน้าผากอันเย็นเยียบและเปียกชื้น เจ้าตัวถึงขั้นสะดุ้งโหยงตามด้วยขนลุกซู่โดยสัญชาตญาณ เอ้ย ผู้ชายเหมือนกันนะเว้ย อย่ามาประคบประหงมขนาดนั้น เจ้าตัวยังไม่ทันได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็ถูกจู่โจมจากฝ่ายตรงข้ามเสียแล้ว กับท่าทีของเจ้านั่นก็ดูประหลาดพิลึก มีอย่างที่ไหนถึงเนื้อถึงตัวขนาดนี้ ทว่าจังหวะที่ตื่นตระหนกแล้วต้องกระเถิบถอยหนีจึงมีโอกาสได้แหงนหน้ามองรอบกายให้เต็มสองตา ครั้นตั้งสติได้บ้าง จึงพอเข้าใจเหตุผลว่าทำไมเจ้านั่นถึงได้เอาแต่ใช้คำพูดแปลกๆอยู่ได้ คนตรงหน้าไม่ใช่เพื่อนร่วมงาน ทั้งไม่ใช่หัวหน้างานที่เคยรู้จัก ถัดออกไปไม่กี่ก้าวเป็นสวนทุ่มพุ่มไม้กระจุกกระจายเป็นหย่อมๆ หาใช่ตึกรามบ้านช่องที่เต็มไปด้วยหมอกควันและมลภาวะ พบว่าอากาศที่นี่ปลอดโปร่งเบาสบาย แดดสีอ่อนๆทออร่ามอยู่ทั่วฟ้า กลิ่นดินกลิ่นหญ้าซึมลึกลงไปถึงขั้วปอด ทว่าหยวนจื่ออี้พนักงานออฟฟิศลำดับบ๊วยวัย 25 ปี ที่ถูกด้อยค่าจากเพื่อนร่วมงานและจากหัวหน้างาน หายไปจากโลกโลกาภิวัตน์ปี 2024 อย่างไร้ร่องรอย ตอนนี้ดันมาโผล่ที่โลกใบไหนก็ไม่ทราบ เพราะดูจากสภาพแวดล้อมใกล้ตัว ประกอบกับเสื้อผ้าที่สวมใส่ ทั้งยังถอดรหัสสรรพนามที่ถูกเรียก ตลอดจนพยายามไตร่ตรองในสำนวนการพูดของผู้คนที่นี่ รับประกันได้ว่าโลกใบนี้ไม่ใช่ปี 2024 แน่นอน ส่วนจะเป็นศตวรรษใดล้วนเดาได้ยากยิ่ง ฉายาของหยวนจืออี้ที่ถูกเรียกว่าพนักงานออฟฟิศลำดับบ๊วยล้วนมีที่มา ด้วยพิษเศรษฐกิจที่บีบให้คนรุ่นใหม่ไฟแรงต้องทะเยอทะยานเกินตัวทำให้ในสังคมเกิดการแข่งขันกันอย่างบ้าคลั่งทั้งในองค์กรการทำงานและในโรงเรียนระดับมัธยม ยาวไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยล้วนมีการแข่งขันที่เข้มข้นและบ้าคลั่งอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง สังคมที่กว้างใหญ่มันก็เป็นเช่นนี้ แต่เดิมหยวนจืออี้ไม่ใช่เด็กหนุ่มที่ไร้ความสามารถอย่างที่ใครหลายคนคิด เพียงแต่เขาเบื่อหน่ายที่ต้องวิ่งวนอยู่ในกงล้อของการแข่งขันตลอดเวลา จึงต้องแสร้งทำตัวเป็นคนรั้งท้ายที่ไม่เอาไหน แต่การเป็นคนไม่เอาไหนและถูกจัดลำดับความสามารถให้อยู่สุดท้ายของบอร์ดบริษัท ก็ใช่ว่าจะเป็นข้อด้อยเสมอไป การเป็นพนักงานลำดับบ๊วย มันก็มีข้อดีของมัน เพราะมีแนวคิดอย่างที่ว่ามาและใช้กลวิธีนี้ชีวิตของหยวนจืออี้จึงง่ายขึ้นมาก ตลอดอายุการทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่หยวนจืออี้ไม่ถูกชิงชัง ไม่ถูกอิจฉาริษยา ไม่ต้องแข่งขันกับพวกหัวกะทิ ทั้งยังไม่ต้องทำงานเกินหน้าที่อีกด้วย จะมีก็แต่พวกที่ทำงานเก่งและโดดเด่นเท่านั้น ถึงจะมีโอกาสสูงที่จะได้ทำงานล้นมือ งานล้นมือที่ว่าก็หมายถึงต้องรับผิดชอบงานส่วนที่เป็นของตัวเอง และไหนยังต้องเจียดเวลาไปทำส่วนของคนอื่นอีก ก็เพราะอยากทำดีเอาหน้ากันทั้งนั้น ใครๆก็หวังผลงาน มันจึงเกิดวงจรอุบาทแบบนี้ยังไม่มีวันจบสิ้น ก็เพราะเลือกที่จะเป็นพนักงานลำดับบ๊วยนั่นแหละ หยวนจืออี้ถึงได้ใช้ชีวิตเป็นพนักงานประจำได้อย่างไร้กังวล เหมือนกับสำนวนที่ว่า ต้นไม้สูงย่อมหักโค่น ต้นไม้ใหญ่ย่อมต้านลม แต่ต่อให้หยวนจืออี้ทำงานเงียบๆไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร และไม่ค่อยมีใครอยากยุ่งเกี่ยวกับเขา เพราะคิดว่าเขาเป็นเพียงพนักงานที่ไม่เอาไหน ทว่าเจ้าของบริษัทกลับนับถือในความสามารถเฉพาะตัวของเขาเป็นอย่างมาก เพราะกว่าจะทาบทามหยวนจืออี้มาทำงานที่บริษัทได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่น่าเสียดายที่เรื่องนี้มีเพียงเจ้าของบริษัทเท่านั้นที่รู้ งานก็ต้องปล่อยให้หัวหน้างานกับพวกเพื่อนร่วมงานที่ชอบตัดสินคนจากภายนอก กลายเป็นพวกดักดานกันต่อไป อย่าโดดนะขอรับคุณชาย ชายเจ้าของเสียงกำลังอ้อนวอนมิให้หยวนจืออี้กระโดดลงไปในลำธาร ทั้งที่หยวนจืออี้แค่มีเจตนาจะส่องดูโฉมหน้าของตัวเองก็เท่านั้น หยวนจืออี้ถลึงตากว้างอย่างมึนงง ใบหน้าที่ปรากฏอยู่ในธารน้ำที่ใสสะอาด มันยังคงเป็นใบหน้าของเขา ส่วนสูงรวมถึงทรวดทรงของร่างกายก็เหมือนเดิมทุกประการ จะต่างออกไปก็แค่ยุคสมัยกับสถานะที่ถูกยัดเยียดมา วินาทีนี้หยวนจืออี้เริ่มเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่าเกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้นกับตน ทั้งยังแน่ใจอีกว่านี่ไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน ครั้งหนึ่งเคยอ่านหนังสือนิยายที่เกี่ยวกับการตายแล้วเกิดใหม่ บางเรื่องก็บอกว่าเป็นการทะลุมิติ บางเรื่องก็บอกว่าย้อนเวลามา แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ช่าง หยวนจืออี้จะต้องเอาตัวรอดในโลกใบนี้ให้ได้ และต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ เพราะถ้าหากว่าหยวนจืออี้กลับมาเกิดใหม่ในร่างของคนอื่นเหมือนในนิยาย ทำไมถึงไม่มีความทรงจำของร่างเดิมเสียเลยล่ะ น่าสนใจ ชักน่าสนใจขึ้นมาบ้าง วางใจเถอะ ข้าไม่โดดหรอก ข้าไม่ได้อยากตาย เพียงแต่อยากชมความหล่อเหลาของตัวเองก็เท่านั้น หยวนจืออี้แซงพูดเพ้อเจ้อเพื่อให้สภาพแวดล้อมดูผ่อนคลายขึ้น เพราะเจ้าหนุ่มที่นั่งพี่น้องพี่เท่าอยู่ตรงนี้ทำให้หยวนจืออี้รู้สึกอึดอัดใจไม่น้อย ในเมื่อคนที่นี่ไม่ได้ใช้ภาษาเดียวกันกับหยวนจืออี้ งั้นก็ต้องเป็นตัวจืออี้เองที่ต้องเป็นฝ่ายปรับตัวให้เข้ากับคนที่นี่ เขาจะให้คนอื่นรู้ไม่ได้ว่าเขาแปลกแยกและแตกต่าง แต่เดี๋ยวก่อนนะ พอมาลองนึกดูดีๆ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหยวนจืออี้เข้ามาอยู่ในร่างของคนอื่น เพราะเจ้าหนุ่มคนนั้นเอาแต่เรียกจืออี้ว่าคุณชาย คุณชาย แล้วก็คุณชาย งั้นพื้นหลังและสถานะของร่างนี้จะต้องไม่ธรรมดาแน่นอน โอ้คุณชายล้อข้าเล่นแล้ว เรื่องความเป็นความตายไม่ควรเอามาล้อเล่นนะขอรับ ชายคนสนิทในอาภรณ์สีครามกล่าวกับผู้เป็นนายอย่างขัดเคือง และเช่นนั้นเจ้าจงทวนสถานะของข้าและทวนสถานะของตัวเองให้ดี ขอเพียงเจ้าทำอย่างที่ข้าพูด อันตัวข้าก็จะไม่ล้อเล่นอีกแล้ว สมแล้วที่เป็นหยวนจืออี้ซึ่งเฉลียวฉลาดเป็นทุนเดิม ยามนี้เขาแซงถามอย่างเชิงอย่างแนบเนียน มันแนบเนียนเสียจนคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ระแคะระคายใดๆ ข้าน้อยมีนามว่าเฟิงเซวียน เป็นข้ารับใช้ ทั้งยังมีหน้าที่คุ้มครองความปลอดภัยของคุณชายครับ หยวนจืออี้ได้ฟังเพียงประโยคเดียวก็เข้าใจได้ว่าเหตุใดพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของเฟิงเซวียนถึงได้ดูผลีผลามนัก และดูเป็นเดือดเป็นร้อนกับความเป็นความตายของจืออี้อย่างยิ่งยวด ที่แท้เขาผู้นี้ก็เป็นองครักษ์ของร่างนี้ สถานะของข้าเรา คงไม่ใช่ว่าเจ้าลืมไปแล้วกระมัง ว่าข้าเป็นผู้ใด หยวนจืออี้กดเสียงลงหนึ่งระดับ เพื่อกระตุ้นให้อีกฝ่าย ซึ่งมีสถานะเป็นแค่องครักษ์รู้สึกตื่นตัวที่จะพูด ซึ่งน้ำเสียงที่จืออี้เบ่งบ้วนออกไป มันไม่ได้ให้ความรู้สึกในเชิงคำถามสักเท่าไหร่ แต่มันดันให้ความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเจ้าตัวกำลังต้องการอวดเบ่งในอำนาจ แล้วอย่างนี้มีหรือที่เฟิงเซวียนจะไม่รีบทำตามความต้องการของผู้เป็นนาย นามของคุณชายคือหยางเจิ้นฉี บุตรชายคนที่3ของท่านเจ้าแคว้นขอรับ ได้ยินคร่าวๆเพียงเท่านี้หยวนจืออี้ผู้มาจากต่างโลกแทบล้มทั้งยืน ได้แต่รำพึงรำพันในใจว่า อย่าบอกนะว่าต้องไปแย่งชิงสมบัติกับพี่อีกสองคน เหมือนพล็อตในนิยายน้ำเน่าราวกับจับวาง หากชอบการนำเสนอนิยายในรูปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสามารถร่วมคอมเมนต์พูดคุย ติชม เพื่อที่นักพากย์จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปด้วยนะครับ